ดาวเสาร์โคจรวิปริตทำนายดวงชะตา 12 ราศี ในทางโหราศาสตร์มีคำกลอนกล่าวไว้ว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวตัวแทนแห่งความทุกข์ เป็นหัวหน้าดาวใหญ่ฝ่ายบาปเคราะห์คือให้โทษกับดวงชะตา ดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟแบบไฟสุมขอน ดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวที่ให้คุณหรือโทษแบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไปแต่หนักแน่นมั่นคง กินระยะเวลายาวนาน โดยจะมีลักษณะการสั่งสมพลังงานมาเป็นระยะเวลานานก่อนที่จะส่งผล แต่เมื่อดาวเสาร์ส่งผลหรือปะทุไฟขึ้นมาแล้วก็จะดับลงได้ยาก โดยปกติดาวเสาร์เป็นดาวที่ให้ความโทษทุกข์ ส่งผลให้เกิดการมองโลกในแง่ร้าย เกิดการเห็นแก่ตัว มีความคิดเห็นในทางที่ผิด เกิดความอาฆาตแค้น มีอารมณ์หดหู่ หรือทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวลมาก แต่ในทางบวกของดาวเสาร์ก็มีบ้าง นั่นคือการให้ความทรหดอดทนต่อสภาพการที่เลวร้ายต่างๆ ดาวเสาร์จะสอนให้รู้จักฟันฝ่าต่ออุปสรรค สอนให้รู้จักรอคอยเป็นต้น โดยปกติดาวเสาร์ใช้เวลาเดินในแต่ละราศีเป็นระยะเวลา 2 ปีครึ่ง ครบ 1 รอบ 12 ราศีใช้เวลา 30 ปี ซึ่งปัจจุบันดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งราศีกุมไปจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ซึ่งคำทำนายเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์ย้าย วีอาร์ดี ดูดวงได้จัดทำไว้แล้ว ท่านสามารถติดตามได้ตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ ทั้งนี้ในปี 2566 นี้ ดาวเสาร์จะโคจรพักหมายถึง การโคจรถอยหลังหรือโคจรช้าลงเป็นระยะเวลา 4 เดือน คือระหว่างวันที่ 19 มิถุนายน 2566 ไปจนถึงประมาณวันที่ 23 ตุลาคม 2566 ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ อิทธิพลของดาวเสาร์จะทำให้คนแต่ละลัคนาราศีได้พบกับเหตุการณ์ต่างๆที่แตกต่างกันไป แต่ที่เป็นเหมือนกันคือสิ่งต่างๆของชีวิตของคุณจะเหมือนเดินช้าลง สิ่งที่เคยคืบหน้าอยู่จะชะลอตัวลง เหมือนกับหยุดนิ่งอยู่กับที่ ส่วนคนแต่ละราศีจะได้รับผลกระทบต่อการพักของดาวเสาร์อย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้
ดาวเสาร์โคจรวิปริตทำนายดวงชะตาชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิก ดาวเสาร์สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกหมายถึงเพื่อน ญาติ พี่น้อง การติดต่อเจรจาสื่อสาร การเดินทางระยะใกล้ๆ โดยปัจจุบันดาวเสาร์ส่งอิทธิพลในเรือนพันธุหมายถึงครอบครัว บ้าน รถยนต์ที่ดิน จึงทำให้คนลัคนาราศีพิจิกมีความเครียดและมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับคนในครอบครัว หรือมีปัญหาในเรื่องของบ้าน รถยนต์ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ เมื่อดาวเสาร์โคจรพักหมายถึงการที่ดาวเสาร์เดินช้าลงเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่หรือเดินถอยหลัง จึงส่งผลให้การติดต่อเจรจาสื่อสาร การทำข้อตกลงใดๆ รวมไปถึงแผนการเดินทางของคนลัคนาราศีพิจิกจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เลื่อนหรือยกเลิก ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงและบุคคลในครอบครัวจะทำให้คนลัคนาราศีพิจิกมีความทุกข์ใจในเรื่องหรือปัญหาเดิมๆ ตัวอย่างเช่นมีคนในบ้านเจ็บป่วยต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ หรือจะมีญาติพี่น้องมาขออาศัยอยู่ภายในบ้านเป็นการชั่วคราว ทำให้คนลัคนาราศีพิจิกขาดความเป็นส่วนตัว บางคนมีรายได้จากการให้เช่าบ้าน ให้เช่าทรัพย์สิน จะถูกยกเลิกการเช่า ทำให้รายได้จากการให้เช่าทรัพย์สินหายไปเป็นการชั่วคราว บ้านเรือนรถยนต์ยานพาหนะถึงคราวต้องซ่อมแซม แต่ถึงซ่อมแล้วก็ยังมีปัญหา มีการตกลงในขอบเขตงานที่ซ่อมผิดพลาด ทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเพิ่มขึ้น การติดต่อสื่อสารเจรจาการเดินทางมีอุปสรรค การนัดหมายถูกยกเลิก ญาติพี่น้องมีปัญหาขอให้ช่วย เกิดความวุ่นวายใจในเรื่องการเข้าสังคม มีปัญหาในเรื่องการติดต่อคน ระวังการเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงาน ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งราศีกุมเล็งราศีสิงห์ เป็นตำแหน่งด้านการงานของคนลัคนาราศีพิจิก จึงส่งผลให้ความก้าวหน้าของงานจะมีความล่าช้าออกไป ข้อตกลงการเจรจาทำสัญญามีอุปสรรคติดขัดมีปัญหา หรือยังไม่ลงตัว การเดินทางเพื่อติดต่องานหรือการทำธุรกิจถูกเลื่อนหรือยกเลิก คนที่ทำงานขายงานนายหน้าระวังว่าลูกค้าที่เคยตกลงกันไว้แล้วจะมาขอเลื่อนหรือยกเลิกงานในภายหลัง ในช่วงดาวเสาร์โคจรพักนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนลัคนาราศีพิจิกจะหาความคืบหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบตัว รวมไปถึงความก้าวหน้าในเรื่องการทำงานได้ยาก ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะกลับมาเป็นปกติเมื่อดาวเสาร์กลับมาเดินเป็นปกติหลังจากในช่วงเดือนตุลาคม 2566 เป็นต้นไป